สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคน มาพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากเข้าไปเอารถไปให้ยายเราผูกแขนรถแล้วครับก็มื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้อง มา ให้ครับให้ไอ้แม่น้องกิ๊กนี่แหละ นี่ให้ตังเม่ให้น้องคิมแล้วก็สวัสดีค่ะ <laughs> ตังเม่ สวัสดีพ่อแม่เลยเนอะ เป็นประมาณนี้แหละครับก็เขินๆแหน่จักหน่อย ก็เลยได้โอกาสมาหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับเพิ่นอยู่ให้ สิมาเมืองเพิ่นปลูกหยังมื้อนี้ นี่ครับ อันนี้จะเป็น ปลาถั่วฝักยาวครับ พ่อกับแม่เราลงถั่วฝักยาวตัวนี้ แล้วก็อีกฝั่งนี้จะเป็นข้าวโพดครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปหาแม่อยู่อันป่าทุเรียน สิพาพ่อแม่ไปเมืองอันป่าทุเรียน แม่น้องกิ๊กครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ไฮครับ อยู่ อำเภอกันทรลักษ์นี่นะครับ ไปะ เราจะไปหา ยายเรา เฮ้ยหนาเนา ลูกสาวก็ขึ้นฮอนแม่ครับ คิดถึงแม่ไหม คิดถึงมาก โอ้ยคิดฮอด อันนี้ก็พ่อเฒ่าป้าป้าลูกนะ ไปหายาย
มันแล้วกันแล้วน้อยนึง
ครับ พ่อเป็น ฉีดยาขาหญ้าครับพ่อแม่พี่น้อง อัน คนบางหันกับแม่นพ่อน้องกิ๊กครับ โอ้เดี๋ยวมาเมืองปลาอีก มาเมืองอีกปลาหนึ่งก่อนครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไอ้ปลาพริกครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือต้นพริก แม่เพิ่นปลูกหลายอย่างครับ พอได้ เห็ดแนวใหม่ๆเห็ดแนวหลายๆครับ ให้ฝั่งนี้จะเป็นให้เพิ่นจำให้ครับ แม่น้องกิ๊กเลยเอาไว้แล้วก็มาเฮ็ด ปลูก ผักปลูกพริกนี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่คือปลาข้างล่าง โอ้
ไปเบิ่งปลาเทิง
ไปเมืองปลาเทิงนะลูกเนาะเมืองปลาเทิงเมืองปลาทุเรียนครับ ไปกันเลยเรา
แต่ค่อนข้างที่จะแข็งนะสรามผมอะ คิมใส่
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนน้อยนึง
คิมใส่จนจะหมดขวด
เป็นบรรยากาศ อากาศดีๆครับตอนนี้ มาทางพี่มาทางพี่ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดสวนทุเรียนนะครับป่าทุเรียน นี่ก็แมนป่าทุเรียนไอ้พ่อกับแม่ของน้องกิ๊กครับ ที่เห็นในคลิปนั่นแหละคือเป็นป่าน้อยๆครับปลูกไว้พอแต่ได้กินได้เก็บไปใครแน่ปีนี้ออกหลายก็ได้ขาย ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยขึ้น เดี๋ยวให้ขึ้นเลย เอ้าพาพ่อชมป่าทุเรียนก่อนแล้ว นี่พาลุงป้าชมป่าทุเรียนก่อน ป่ากับบ่ใหญ่หรอกครับ เล็กๆน้อยๆมีกับบ่จักต้น พอได้กินได้เก็บได้ขายไปเนาะเล็กๆน้อยๆครับ ทุเรียนนี่ก็แซ่บครับเป็นทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ แม่เพิ่นมาป่าทุเรียนมากนี่ กวาดไอ้ใบไม้ให้มันอยู่ระหว่างกลางครับตอนนี้ ก็จะเป็นปุ๋ยหมักไปนำตอนนี้ทุเรียนกับบ่ทันได้หน่วยเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าปีหน้าพุ่นละครับเดี๋ยวสิซุ่มแจกพ่อแม่พี่น้องกิน <laughs> พาสองสาวมาเลาะมาป่าทุเรียนเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นได้กินทุเรียนรอบสุดท้ายเมื่อวานหั่นแซ่บบ่แซ่บอยู่บ่อร่อยไหมเพิ่นได้กินทุเรียนรอบสุดท้ายนี่เพิ่นว่าลูกหลงครับมันเหลือไปย่างมาน้ำพุ่นต่อย่างอ้อม
ให้น้องขึ้นหลัง
ขึ้นหลังขึ้นหลังเอาขึ้นหลังเอามาเอาขึ้นหลังแล้วเมขี่ข้อขี่ข้อ
ไปแล้ว
โอ้ไปละงอนละไปย่างมาย่างน้ำพ่อย่างก่อนโอ้ลมลื่นดีครับ อนาคตก็สิได้มาหาอยู่ให้อยู่ป่าแบบพ่อกับแม่เล่าพุ่นละครับไปเมืองแม่เฒ่าเพิ่นกวาดใบใหม่ก่อนมาแล้วลูกนะไม่มีหรอก
นี่
อันหนูเคยเห็นนะลูก
เฮ้ยคือว่าต้นนั้นที่เหมือนกับเอกขวาในบอกที่ไหนมันมีต้นทุเรียนนั่น
บ่
มันมีต้นไม้เราเรียนก็เลยมูสรุปตัวมันไม่ไม่จะหา
สวนมีหวานของหลาย มีทั้งบักทั่วทั้งบักบวบ
ตัวของเฮาก็มี
ของเขามันถึงทางเลย
แม่นบ่ ตั้งแม่เพิ่นว่าเพิ่นได้กินทุเรียนรอบสุดท้าย
เออแซ่บบ่มี
แซ่บเพิ่นว่า เฮ้ย
ไปไปไป
คุณกินไม่แบ่งผมเลยนะ
เอาก็คุณอยู่นั่น
ก็ผมมาไม่ทันใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กินหมดไปแล้ว
เมืองแม่เป็น กวาดใบใหม่ลงจากต้นครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ได้เดินทางตั้งแต่ศรีสะเกษมาถึงบ้านแล้วล่ะครับโอ้ย แดดคักแดดแน่ครับร้อนคักร้อนแน่เลย ย่านตกอีกอยู่มื้อแลงนี้ ศรีสะเกษก็ร้อนครับขี่รถมานำทางนี่ก็ มีแต่แดดเลยครับบ่มีเมฆและฝนเลยตอนนี้ ร้อนพ่อแม่พี่น้อง ที่คลิปนี้อาจจะสั้นแน่ครับเพราะว่าที่แรกว่าสิเฮ็ดเวียกซอยแม่แล้วเพราะว่า แม่เราบอกว่าให้เฮ็ดว่าสิกวาดใบไม้ซอยแม่ครับแม่เลาว่าบ่ให้เฮ็ดให้พาลูกฟ้าวกลับบ้านครับเพราะว่ายายเลาบ่มีคนอยู่เป็นหมู่เนาะ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอน เดินทางมาครับกำลังมาฮอดกี้นี่ก็เลย เอาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็สิได้อำลาพ่อแม่พี่น้องแล้วครับคลิปนี้ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องไผเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกดทำคลิปใหม่ๆในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องรับชมโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้ผมนำแน่ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิได้ออกไปอาบน้ำก่อนครับมันร้อนแฮงเนาะตอนนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ